ขอขอบคุณเพจมังกรบินด้วยนะครับ ที่แปลเรื่องนี้มา ส่วนคลิปนี้เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ ขออภัยด้วย เพราะอะไรน่ะเหรอ นี่แหละความลับผมกัปตัน ผมขี้เกียจ
หนึ่งใน bad ending ของเกมนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวร้ายธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแม่มดแห่งหายนะ บอสระดับกลางของโลกนี้ เธอผู้นี้อยากจะทำร้ายทุกสิ่งให้ราบคาบ ยอนฮานึน โลกแผ่นนี้นะ ในโลกที่ตกอยู่ภายใต้ความสิ้นหวัง มันไม่จำเป็นหรอก ฉันจะทำลายล้างทุกอย่างให้หายไปให้หมด ในฉากที่เราฆ่าเธอไม่สำเร็จนั้น ทุกสรรพสิ่งทั้งหมดนั้น บนโลกนี้จะสูญสิ้น Game over ต้องการเล่นอีกครั้งหรือไม่ นั่นแหละคือ Bad Ending ณ ตอนนี้ในวันฤดูใบไม้ผลิธรรมดาวันหนึ่งที่มีแสงแดดจ้า เทอมใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นในชั้นประถมปีที่ห้า นี่นายพักอยู่แถวไหนอะกลับบ้านด้วยกันไหม <laughs> ดีจังเลยนะ ปีนี้ก็ดีห้องเดียวกันด้วย นี่ก่อนกลับไปร้านเกมด้วยกันเปล่า เด็กๆ กลับไปนั่งที่ตัวเองกันหน่อยจ้า เฮ้อมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่เพิ่งเข้ามาด้วยล่ะ แนะนำตัวหน่อยสิจ๊ะ ชีวิตประจำวันอันแสนธรรมดานี้ มันพังทลายลงเร็วเกินไปไหม เธอมีผมสีฟ้าอ่อน อ่ะอ่าสวัสดีค่ะ ยยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มีหางกระต่ายกลมๆนั่น และ มีหูกระต่ายยาวๆชี้ตั้งอยู่บนหัว อ่า ฉันชื่อ ยอนฮานึนค่ะ วันนั้นหลังจากที่ได้เห็นเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่แล้ว งานอดิเรกของฉันก็คือการอ่านหนังสือและฟังเพลงค่ะ แล้วก็ชอบดูละครเวทีด้วยอะทีวี เออ ละครทีวี ขอโทษ ฮะ ฉันจำชาติก่อนของตัวเองได้ แต่มันไม่มีเหตุผลเลยนี่ ที่จะต้องจมปลักอยู่กับอะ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 ไรเนี่ย อะไร ความหวนนึกถึงด้วยซ้ำอะอะไรไม่รู้คืออะไรข้ามไปก่อน นั่นก็เพราะว่าตรงหน้าของฉันตอนนี้ เคยมีคนคนหนึ่งที่มีน้ำเสียงเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ ยืนอยู่ตรงนี้มาก่อน ถ้าพวกเรามาสนิทกันได้จะดีมากเลยนะคะ โลกอันเน่าเฟะแบบนี้ หายไปซะจึงจะดีสักกว่า แม่มดแห่งหายนะ ที่นำพาโลกนี้สู่จุดจบ ฝากตัวด้วยนะคะ เธอคือยอนฮานึน บอสระดับกลางคนนั้นนี่ ฉันมั่นใจมากซะจนต่อไม่ให้อยากยอมรับก็ต้องยอมรับอยู่ดี ไม่จริงนะ พวกเราสวยแล้ว Brave Hearts เกมนี้ที่ตัวฉันในชาติก่อนชอบเล่นนักชอบเล่นหนา เป็นเกมเกี่ยวกับเด็กผู้ชายที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็น hunter ที่เก่งกาจที่สุด ลูกศิษย์ของจิตวิญญาณการต่อสู้ คังฮันบยอน เป็นเกม อาร์ พี จี Action ในโรงเรียนที่มีตัวเอกเป็นเด็กคนนี้ ช่วงเวลาในเกมนี้เกิดขึ้น สองร้อย ปีนับจากภัยพิบัติ มี monster และ hunter ที่อยู่ในโลกที่มีวิทยาศาสตร์ และเวทมนต์ล้ำหน้า เพื่อให้ตัวเอกสามารถเป็น hunter ได้ เขาจึงเข้าเรียนที่สถาบันกึมกัง ในเมืองแห่งการศึกษา และได้พบเจอกับสถานการณ์มากมาย มาถึงตรงนี้พล็อตมันดูเหมือนชีวิตในรั้วโรงเรียนธรรมดาธรรมดาของวัยรุ่นทั่วๆไปงั้นสินะ แต่เรื่องราวมันไม่ได้สดใสไปซะหมดหรอก เกมนี้มีฉากจบถึง สี่สิบสี่ แบบด้วยกัน ส่วนมากจะเป็น bad ending และนั่นเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นตอนจบแบบโลกแตก แต่เกมนี้ก็มีปัญหาใหญ่อยู่อีกเรื่องนึง มันจะมีตัวละครนักดาบตัวหนึ่งที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่ขี้ขลาดเสียจนไม่กล้าโชว์ศักยภาพเต็มๆของตัวเองออกมา โคตรจะไร้ประโยชน์และโคตรน่ารำคาญเลย ถึงขั้นที่ว่าระหว่างต่อสู้ก็ยังวิ่งหนี สับตีนแตกอ่ะ เป็นเด็กผู้ชายใสซื่อคนหนึ่งที่ไม่รู้จักวิธีเกลียดผู้คน ขนาดที่ว่าตอนถูกกลั่นแกล้ง เขายังเป็นแค่เด็กขี้แยที่ไม่คิดจะฟันดาบเพื่อตัวเองเลย เป็นตัวมะเร็งในปาร์ตี้ของตัวเอกชัดๆเลย และตัวละครนี้ก็คือฉันเองอะกระต่ายน้อยแห่งวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์โดคยอนอู ถ้าจะกลับชาติมาเกิดทั้งที ไงถึงเป็นตัวมะเร็งตัวนี้ฟะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอนะ ได้มาอยู่ห้องเดียวกันกับตัวละครอันตรายแบบนี้อีก ต่อให้เราจะพยายามมากแค่ไหน แต่นี่มันไม่เกินความสามารถเราไปหน่อยเหรอ มันจบแล้วสำหรับฉัน โอ้นายทำอะไรอ่ะ คนต่อไป โดคยอนอู อะจุย ยอนฮานึน เด็กผู้หญิงคนนี้ที่จะได้กลายเป็นแม่มดแห่งหายนะในเกมนั้น เป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะทนแบกรับความทุกข์ความทรมานของโลกนี้เอาไว้ ในทันทีที่ได้ถือกำเนิดมา เธอก็ถูกครอบครัวทิ้ง กลายเป็นเหยื่อของการถูกเยาะเย้ยจากผู้คน และยังถูกมองว่าเป็นของอุจจาตาที่ไม่ได้รับความรักจากใครเลยแม้แต่คนเดียว เธอใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเหนื่อยล้า เธอคือไอ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าภัยพิบัติมานะ กับการเกิดมาพร้อมกับ ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์ เคยได้ยินมาว่าลักษณะรูปร่างกับ ดี เอ็น เอ ของไอจะไม่ตรงกับพ่อแม่ แต่การทิ้งเธอไปเลยนี่มันก็เกินไปหน่อยหรือเปล่า เพราะงั้นฉันถึงเข้าใจได้ว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นแม่มดแห่งหายนะ แต่ยังไงฉันก็นั่งเฉยแล้วปล่อยให้โลกนี้ล่มสลายไม่ได้ วิธีที่ง่ายที่สุดคงต้องจัดการเธอตอนนี้ก่อนที่เธอจะกลายเป็นหายนะ แต่ฉันไม่อยากทำแบบนั้นเนี่ยสิ มีทางอื่นอยู่อีกไหมนะ ฮะ เธอด้วยนะคยอนอู เดินไปหาเพื่อนร่วมชั้นที่อยากจะนั่งด้วยสิ และตอนที่เขาเข้ามาก็ตอบตกลงด้วยนะ วิธีนี้แหละ ฉันจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเธอให้ได้ ด้วยสถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่โชคร้าย ทำให้ฮานึนในเกมเครียดแค้นต่อโลกใบนี้ แต่ถ้าเป็นเวลานี้ที่เนื้อเรื่องของเกมยังไม่เริ่มต้นขึ้น การกระทำของฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ในหมู่ตัวร้ายของเกมนี้ ยอนฮานึนเป็นคนเดียวที่ครอบครองความสามารถในการทำลายโลก ถ้าอย่างนั้นแล้ว นี่หวัดดี เฮ้หอ ฉันจะช่วยให้ฮานึนไม่มองโลกในแง่ร้ายเอง ฉันขอนั่งข้างๆด้วยได้ไหม ถ้ามันมีความคืบหน้า และทำให้เธอมาอยู่ฝั่งเดียวกับเราได้แล้วก็ เฮ้ออ่ะอ่ะ ฉันเหรอ ฉันก็จะเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองได้ เหลือเวลาอีกห้าปีกว่าเนื้อเรื่องของเกมจะเริ่มต้นขึ้น เพราะงั้นก่อนที่จะเข้าสถาบัน ฉันต้องเป็นเพื่อนกับฮานึนให้ได้เลย หลังจากนั้นจะชี้นำเธอไปสู่ทางที่ถูกต้อง ฉันก็จะสามารถเปลี่ยนเธอจากหายนะให้กลายเป็นพรได้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้ไป เธอเป็นคู่หูของฉันแล้วนะ ฉันชื่อโดฮยอนอู มาสนิทกันไว้เถอะ ฝากตัวด้วยนะ และนั่นทำให้ อ๋ออ๋อ ฉันได้กลายเป็นเพื่อนสมัยเด็กของบอสระดับกลาง อะอืม